สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ก่อนการพยากรณ์รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ดวงรายวันประจำวันจันทร์ที่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นสิบค่ำเดือนแปดสองปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้มีเกณฑ์เสียเงินใช้จ่าย เกี่ยวกับการเดินทาง ยวดยานพาหนะเช่นออกรถมือสอง หรือ เปิดเต็นท์ขายรถมือสอง ด้านสุขภาพ อาจจะมีความกังวลหรือเครียดเหนื่อยขับถ่ายเป็นเลือดได้ คนเกิดวันจันทร์ วันนี้มีโอกาสได้รับอาหารยาสินค้า จากคนใกล้ชิดหรือ พรรคพวก ซึ่งมีคุณภาพดีเยี่ยมจากต่างประเทศหรือมีคนนำรายได้จากการลงทุนธุรกิจต่างประเทศ สุขภาพ ระมัดระวังข้อเข่า ขาขวา อาจจะเสื่อมหรืออาจจะมีเสียงดังก๊อบแก๊บอักเสบ หรือมีหินปูนเกาะที่ขาขวา คนเกิดวันอังคารวันนี้มีเกณฑ์กลับไปยังสถานที่เดิมๆภูมิลำเนาเดิมหรือ ไปสถานที่ทำงานเก่า เพื่อไปสะสางสิ่งที่ค้างไว้ สุขภาพระวังโรคเก่ากำเริบบริเวณต้นแขนด้านขวาหรือได้รับอุบัติเหตุ ท่านที่เกิดวันพุธ วันนี้เป็นวันดีสีมงคลของท่านมากมีโอกาสได้รับสิ่งของมีค่าของขวัญเครื่องประดับ จากบุตรหลานบริวารหรือได้รับส่วนแบ่ง จาก กองมรดก สุขภาพ ระมัดระวังการรับประทานอาหารที่มากเกินไป อาจทำให้น้ำหนักมากและขาด้านขวามีปัญหาเช่นน้ำหนักเกินตัวทำให้ปวดกระดูกบริเวณขาขวา ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี วันนี้ มีเกณฑ์ที่ ผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านาย ให้เราปรับปรุงคุณภาพการทำงานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อภาพลักษณ์ขององค์กรที่ดี สุขภาพ ไหล่ข้างซ้าย อักเสบหรือเป็นออฟฟิศซินโดรม ท่านที่เกิดวันศุกร์ วันนี้อาจมีคนแนะนำให้คำปรึกษา ด้านการลงทุนเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ หรือ มีแม่สื่อแม่ชักแนะนำคู่มาให้ สุขภาพระวังไมเกรนขึ้นสมอง หรือ เอ่อปวดล้าสายตามากเกินไป ท่านที่เกิดวันเสาร์วันนี้ ขอให้ระมัดระวัง ที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานอาจจะมีข้าวของเครื่องใช้สูญหายมีการขโมยหรือโจรกรรม แนะนำให้จัดหิ้งพระหรือทำความสะอาดหิ้งพระ และบูชา ด้านสุขภาพพึงระมัดระวังด้านท้องผูกหรือไตอักเสบหรือท้องอืดท้องเฟ้อ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไป วันนี้มีเกณฑ์เข้าสวนจัดการ ต้นไม้หรือหาดอกไม้ต้นไม้มาเสริมเพื่อปรับภูมิทัศน์ หรือจัดสิ่งอำนวยความความสะดวกเข้าของเครื่องใช้เข้าบ้าน สุขภาพ ระวัง ผิว ผิวหนัง บริเวณหน้าอก อักเสบหรือเป็นผดผื่นคัน หรือเป็นโรคลมพิษ โรคบ้านเอ่อโรคบ้านหมุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แนะนำจะให้บูชาหรือกราบไหว้คือ พระแม่ที่วัดแขกเช่นพระแม่รัศมี พระแม่อุมาเทวี สีมงคลประจำวันนี้คือสีเขียวสีฟ้าสีเทา เวลามงคล เจ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา เครื่องประดับ ห้อยจี้พระราหู ซึ่งทำมาจากไม้หรือหรือกะลาตาเดียวหรือจี้โอปอลเพื่อเสริมโชคลาภ เสริมความมั่นคง ทิศมงคลนะครับ มาจากทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้ วันนี้ ท่านสามารถออกรถมือสอง